ตัวนี้เป็นจี้ทองคำบางสะพานนะนะคะ อันนี้ซูมให้ดูแบบชัดๆหน่อย กล้องมันไม่โฟกัสเลยนี่ อ่าโอเคนะคะโฟกัสแล้วนะ ตัวนี้เป็นจี้ทองคำบางสะพาน หนูมีอยู่สองชิ้นนะคะ มีอยู่สองเส้น ก็คือเส้นข้างบนเนี่ยค่ะ เป็นจี้ชิ้นใหญ่เลย นะคะ ข้างบนเป็นจี้ชิ้นใหญ่เลย ทองคำบางสะพานนะคะ เป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอบางสะพานนะนะคะ หา มา นักท่องเที่ยวสามารถมาร่อนได้หรือว่ามาดูได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกล็ดทองคำบริสุทธิ์แท้ ทองคำบางสะพานนะคะ ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มีความเชื่อมาช้านานนะคะ ว่าผู้ที่ได้ครอบครองนะคะ เหมือนเป็นเมตตามหานิยม เมตตามหานิยม อ่า เป็นสิ่งที่ มีพุทธคุณนะคะ แล้วก็ ในสมัยพระเจ้าบรมโกศนะคะ มีการใช้ทองคำบางสะพานเนี่ยค่ะ ทำ เอ่อ เป็นส่วนประกอบนะคะของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น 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 เป็นทองคำที่ใช้ทำเครื่องประดับ ใช้ทำเครื่อง ใช้ทำเครื่องทองต่างๆนะคะ ในสมัยก่อน แล้วในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยค่ะ ก็ได้นำมาทำกำไลมาศนะคะ กำไลมาศ ลองไปเสิร์ชดูข้อมูลใน Google ได้เลยนะคะ มนเองก็ศึกษาข้อมูลมาจากใน Google ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นสร้อย แล้วก็มีเป็นจี้ สร้อยข้อมือนะคะ สร้อยข้อมือ แล้วก็มีเป็นจี้ ตัวสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะ ขนาดความยาวนะคะ ประมาณ หกจุดห้า นะคะ หกจุดห้า นะคะ ขนาดความยาว หกจุดห้า แต่ก็มีตัวปรับขนาดนะคะ ตรงนี้ได้ ปรับได้นิดหน่อยนะคะ สวย ถ้าสนใจเส้นนี้นะคะ เปิดให้บูชานะคะ ตัวนี้บูชาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามมาที่เพจมนตรามหาราณีได้เลย ของของเรานะคะ เป็นของสวยนะคะ สวยมากๆ ของจริงนี่ก็สวยมากๆนะคะ ตัวกรอบเป็นทองนะคะ ตัวกรอบเป็นทองแท้ทั้งคู่เลย สวยๆ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะเนี่ยค่ะ มนก็มีของสวยๆมาให้ชมเสมอนะคะ แม่ๆ มีของสวยๆมาให้ชมตลอดเนี่ยค่ะ ซูมให้ดูชัดๆเลยว่าเกล็ดทองเนื้อแน่นๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย นะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจมนตรามหาราณีนะคะ จะมีของดีๆของสวยๆมาให้ชมตลอด นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกสินค้างานแบรนด์เนมนะคะ งานแบรนด์เนมนะคะ มือสองนะคะ เป็นงานแบรนด์เนมมือสอง สภาพสวยมากใหม่กริบเลยนะคะ